ของไม่กินรู้เน่า ของไม่เล่ารู้ลืม หยิบยกมาเล่าเปิดประตูสู่โลกแห่งจินตนาการ กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ จากตำนานโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมา จนถึงเรื่องเล่าต่างๆ เช่นนิทานพื้นบ้าน นิทานชีวิต สุภาษิต คำคม คำสอนต่างๆ ปรัชญาชีวิตแรงบันดาลใจ และนวนิยายที่อบอุ่นหัวใจ หยิบยกมาเล่าจะพาคุณไปพบกับขุมทรัพย์แห่งเรื่องราวมากมาย ที่น่าสนใจที่คุณผู้ฟังไม่ควรพลาด จากแหล่งข้อมูลหลายแห่ง ได้รวบรวมคัดสรรมาเพื่อคุณทุกคน เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และเรื่องเล่าต่างๆ มานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ขอเสนอ เรื่อง ตำนานเมืองลับแล เมืองลับแลนั้นเป็นอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์ แต่เดิมคงเป็นเมืองที่การเดินทางไปมาไม่สะดวก เส้นทางคดเคี้ยว ทำให้คนที่ไม่ชำนาญทางพลัดหลงได้ง่าย จนได้ชื่อว่าเมืองลับแลซึ่งแปลว่ามองไม่เห็น มีเรื่องเล่ากันว่าคนมีบุญเท่านั้นจึงจะได้เข้าไปถึงเมืองลับแล ตำนานนี้เล่ากันสืบมาว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่ม น่าจะเป็นคนเมืองทุ่งยั้งเข้าไปในป่า ได้เห็นหญิงสาวสวยหลายคนเดินออกมา ครั้นมาถึงชายป่า นางเหล่านั้น ก็เอาใบไม้ที่ถือมาไปซ่อนไว้ในที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปในเมือง ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงแอบหยิบใบไม้มาเก็บไว้ใบหนึ่ง ตกบ่ายหญิงสาวเหล่านั้นกลับมา ต่างก็หาใบไม้ที่ตนซ่อนไว้ ครั้นได้แล้วก็ถือใบไม้นั้นเดินหายลับไป มีหญิงสาวคนหนึ่งหาใบไม้ไม่พบ เพราะชายหนุ่มแอบหยิบมา นางวิตกเดือดร้อนมาก ชายหนุ่มจึงปรากฏตัวให้เห็นและคืนใบไม้ให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ ขอติดตามนางไปด้วย เพราะปรารถนาจะได้เห็นเมืองลับแล หญิงสาวก็ยินยอม นางจึงพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมืองลับแล ซึ่งชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิง นางอธิบายว่าคนในหมู่บ้านล้วนมีศีลธรรม ถือวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิดก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป ผู้ชายส่วนมากมักไม่รักษาวาจาสัตย์ จึงต้องออกจากหมู่บ้านกันไปหมด แล้วนางก็พาชายหนุ่มไปพบมารดาของนาง ชายหนุ่มเกิดความรักใคร่ในตัวนาง จึงขออาศัยอยู่ด้วย มารดาของหญิงสาวก็ยินยอม แต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรมไม่พูดเท็จ ชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแล จนมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อ เลี้ยงลูกอยู่ในบ้าน บุตรน้อยเกิดร้องให้หาแม่ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นพ่อจึงปลอบว่า แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว หยุดร้องให้เสียลูก มารดาของภรรยาได้ยินเข้าก็โกรธมาก ที่บุตรเคยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับมาก็บอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มเสียใจมาก ที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์นางบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหาร และของใช้ที่จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วย เป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่า ชี้ทางให้แล้วนางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จำเป็นต้องเดินทางกลับบ้าน ตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้น เขามีความรู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และหนทางก็ไกลมาก จึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ เอาไปทิ้งเสียจนเกือบหมดเพราะมันหนัก ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้านเดิม บรรดาญาติมิตรต่างก็ซักถามว่า หายไปอยู่ที่ไหนมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียด รวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้ ที่เขาได้ทิ้งไป เหลืออยู่เพียงแง่งเดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมา ปรากฏว่าขมิ้นนั้นกลับกลายเป็นทองคำทั้งแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจและเสียดาย จึงพยายามย้อนไปเพื่อหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ ปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และเมื่อขุดดูก็พบแต่แง่งขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่งที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแล แต่ก็หลงทางวกวนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายาม และกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม